นะฮะกอไก่ศูนย์หนึ่ง มอม้านะครับลำดับพยัญชนะที่สามสิบสามนะครับ นะ สวัสดีครับสวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับทุกทุกท่านกันเลยนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะฮะในสูตรนี้ก็มีหลายๆท่านนะฮะถามเข้ามาเยอะเลยนะครับว่าอยากได้สูตรปีนักกษัตริย์นะฮะก็หนึ่งปีใช้ได้ครั้งหนึ่งนะครับแต่ในปีที่แล้วนะครับมันไม่เข้านะฮะสำหรับในสูตรนี้ไม่เข้าก็อ่ะมันก็พอมีเหตุผลนะครับเพราะว่ามันเดิมเนี่ยมันออกวันที่สามสิบนี่ครับเนาะแล้วมันก็เลื่อนมาออกในวันที่สองนะครับเนาะก็เลยไม่เข้า แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมาแบบนี้นะเดี๋ยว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 ผมจับให้ดูนะครับเนาะก็สมาชิกท่านเก่าๆน่าน่าจะจำได้อยู่นะครับเนาะอ่าสมาชิกท่านใหม่ๆมานะครับทบทวนกันคร่าวๆแล้วกันนะผมก็ลืมแล้วเหมือนกันนะก็ต้องไปค้นๆนะใบเก่าๆนี่ ใบเก่าๆที่ทำไปนะปกติมันก็ออกวันที่สามสิบเนาะ นี่โน้นนะฮะแต่ก่อนเนี่ยทำนะเนี่ย อืมก็หลายๆท่านก็โชคดีก็ถูกกันไปนะแค่สามชุดเท่านั้นนะครับเนี่ย ในแต่ละปีงวดวันที่สามสิบนะครับ ก็มันเลื่อนมาออกวันที่สองนะก็เลยต้องปรับใหม่นะครับเนาะอ่ะถ้าเอาแบบเดิมนะครับแบบเดิมที่เคยทำนะครับก็จะหาในงวดวันที่สามสิบของปีหกสี่นะครับเนาะก็จะเอาวัวกับเสือนะครับเนาะซึ่งผมก็ดูจากในที่ในหน้าปกสลากกันเลยผมก็เลยนึกนึกขึ้นได้นะในในในสูตรนี้นะครับทีแรกก็ไม่คิดว่ามันจะเข้าหรอกนะแต่พอทำไปทำมามันก็เข้านะครับเนาะอ่าวัวกับเสือนะอ่างวดวันที่สามสิบแหละนะครับ ผมก็ไปเห็นในหน้าปกนะอืมมันมีรูปนักกษัตริย์เนี่ย อ่าเนี่ย งวดวันที่สามสิบเนาะปีหกสี่ ก็เห็นวัวกับเสือเนาะก็เลยเอ๊ะนะครับลองทำสูตรแบบนี้ดูนะครับเนาะอ่าไม่คิดว่ามันจะเข้ามันเข้าอ่ะมาดูนะครับก็คือจะเอานะครับในที่ในวัวนี่แหละนะครับพยัญชนะนี่แหละนะฮะเนาะอ่าก็เอาแค่พยัญชนะวัวก็วอแหวน วอแหวนนะครับอ่าเอาเสือมาด้วยนะเพราะว่ามันหน้าปกมันคู่กันนะเสือก็จะเป็นสอเสือ แล้วก็ออ่างนะครับ ลำดับพยัญชนะนะครับก็วอแหวนนี่ลำดับที่สามสิบเจ็ดนะครับ สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด แล้วก็สอเสือนะฮะก็ลำดับที่สี่สิบออ่างสี่สิบสาม เลขเด่นตัวเดียวเลขวิ่งตัวเดียวนะครับก็คือจะเอานะครับในที่ในตำแหน่งนะครับ ในตรงติดติดกับนี่แหละตรงกลางนี่แหละนะในหลักสิบ ไปบวกนะครับไปบวกกับในที่ในหลักหน่วยนะครับ นับจากตรงกลางตรงนี้ตัวที่สองนะครับ อืมก็คือสามบวกกันกับสามก็จะเป็นหกเนี่ยแบบนี้ก็ได้เลขเด่นเลขวิ่งตัวเดียว นะ ส่วนตัวที่จะมาจับเลยนะครับก็จะเอานะครับในที่ในตำแหน่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะก็จะไปนะครับ อ่าหลักสิบเหมือนกัน ก็นับจากตรงนี้ไปนะครับหนึ่ง สองนะก็คือเอาตัวริมริมสุดๆนะฮะ แล้วก็มาบวกกันนะครับกับในตรงท้ายตรงนี้เหมือนเดิมหลักหน่วย สามบวกกับสามก็จะเป็นในที่ในหก ก็จะเพิ่มแต้มไปเป็นเจ็ดแล้วก็แปด นี่ก็จับได้นะครับก็จะเป็นในที่ในหก หก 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 เจ็ดแล้วก็หก แปดนะครับซึ่งผลก็ออกไปนะครับในที่ในศูนย์ ศูนย์ หก แปดนะครับแล้วก็สาม หก นี่ก็มาหก แปดเนี่ยสามคู่ อืม นั่นแหละนะครับก็จับแบบนี้แหละนะครับสลับในแบบเดิมนะฮะ ซึ่งก็สมาชิกท่านเก่าๆนี่ก็ก็จำได้กันอยู่นะครับอ่ะลองนะครับเสือเสือแล้วก็มาวัว ซึ่งนะครับในปีที่แล้วนั่นแหละนะครับในปีที่แล้วมันไม่เข้านะฮะในสูตรนี้ เพราะว่ามันมาออกวันที่สองนะครับมันก็ อ่านี่ลองดูนะครับ ในปีหกเจ็ดปีหกแปดก็ต้องเป็นนะครับงูงูเล็กงูใหญ่อ่ะงูเล็กงูใหญ่ นะปีหกแปดต้องหาปีหก เนี่ยนะมันข้ามไปออกวันที่สองมันก็เลยนะครับจับ จับยากนะครับเนาะ อ่ะงูใหญ่นะแล้วก็ งูเล็ก แล้วก็อ่ะนี่ครับพยัญชนะนะครับงองู งองูก็ลำดับที่ศูนย์เจ็ดนะฮะ หอยหีบนี่สี่สิบเอ็ดยอผู้หญิงนะครับสิบสามแล้วก็ฝั่งนี้ก็งูเล็กนะก็ศูนย์เจ็ดลอลิงสามหกกอไก่ศูนย์หนึ่งนะครับ ซึ่งในนะครับครั้งนั้นนี่ออกไปในที่ในสอง สองศูนย์เก้าห้าหนึ่ง เนาะก็ซึ่งถ้าถ้าจับแบบเดิมนะครับนี่ จับแบบเดิมเอาในหลักสิบตรงนี้นะฮะมาจับกันกับใน หลักหน่วยนะครับมันก็ได้เจ็ดนี่ก็ไม่มี หรือมาจับกันกับหนึ่งมาจับกันกับอะไรตรงนี้อ่ะสองอ่ะมันก็ไปออกข้างหน้า หรือมาจับหนึ่งมาจับกันกับเจ็ดตรงนี้อ่ะมันก็ได้แปดเนี่ย มันไม่ได้นะครับเนาะอืม ถ้ามันออกสามสิบนี่ใช้ได้อยู่เนาะแต่มันเลื่อนมาออกวันที่ สองนะครับมกราเนี่ย มันก็ต้องปรับสูตรเนาะ ถ้าปรับสูตรนะครับอ่ะ ผมลองไปดูแล้วนะครับอ่ะจากปกติแล้วเอาในตัวนี้ เอาเลื่อนมาอีกนะครับเนาะเลื่อนมาเอาในตำแหน่งตรงนี้เอาในหลักสิบ สี่ สี่บวกกันกับเจ็ดอ่ะก็จะได้หนึ่งนี่ก็ยังมาในเลขเด่นแล้ว หรือสี่บวกกันกับหกก็จะเป็นศูนย์อ่ะก็มาในเลขเด่น นะครับนี่เอาหลักสิบ สิบบวกกับหลักหน่วย เหมือนในครั้งก่อนสิบกับหน่วยเหมือนกันนะครั้งก่อนนี่เอาตัวนี้ แต่ล่าสุดนี่มันออกวันที่สองก็ต้องปรับ ถัดเลื่อนขึ้นไปข้างหน้าอีกนะ สี่บวกกับเจ็ดเป็นหนึ่ง สี่บวกกับหกเป็นศูนย์ สี่บวกกันกับหนึ่งเป็นห้า นี่เออเนี่ยเห็นไหมครับมันก็มาตัวเด่นทุกตัวเลย นะครับ เนาะต้องจับแบบนี้เนี่ยมาสลับกันก็อาจมีหนึ่งห้าด้วย หรือเอาตรงนี้ก็ได้นะอ่ะมาไปเพิ่มแต้มนะครับเอาข้างหน้า หนึ่ง หนึ่งบวกกันกับนะครับหนึ่งบวกกันกับอ่าศูนย์ ศูนย์บวกกันกับหนึ่ง ศูนย์บวกกันกับหนึ่งก็จะเป็นหนึ่ง สอง สามนะเพิ่มแต้ม ศูนย์บวกกันกับหกดู หก เจ็ด แปด เจ็ด แปด เก้าอ่ะ เจ็ด แปด เก้าอ่ะมันก็ยังมีจับคู่มาหนึ่ง หนึ่ง ห้าหรือศูนย์ เก้า ซึ่งในปีล่าสุดก็ลองจับแบบนี้แล้วกันนะครับดูดูไปก็อาจจะงงๆอ่ะเดี๋ยวผมเขียนตัวเลขเลยแล้วกันนะครับเนาะก็ล่าสุดก็ งูเล็กนะฮะงูเล็กผ่านไป มาปีม้านะครับ ก็ลำดับพยัญชนะนะฮะงูเล็กก็จะงองูเป็นศูนย์ เจ็ด สาม หกลอลิงนะฮะกอไก่ศูนย์ หนึ่ง มอม้านะครับลำดับพยัญชนะที่สามสิบสามนะครับ นะแม่นปะล่ะ ใช่ใช่ใช่อ่าถูกต้องนะฮะ ซึ่งถ้าจับเอาเลขเด่นนะครับเลขเด่นก็ตรงนี้ไม่เอาแล้วเนาะ นะก็ถัดไปเอาตัวตำแหน่งตรงนี้นะฮะก็จะได้นะครับในที่ในสาม สามบวกกันกับสาม สามบวกสามเป็นหกอ่าได้แล้วเลขเด่นเลขวิ่งตัวเดียวหรือ อ่าถ้าจับแบบเดิมนะครับศูนย์บวกกันกับสามได้สามอ่ะหรืออาจจะไปเป็นตัวรองนะครับตัวเด่นอาจจะเป็นหก ก็ได้นะครับ เนาะก็ถ้าจับคู่กันนะครับเมื่อกี้ก็ เอาในหลัก ตรงนี้เนาะริมๆนะครับมาจับแล้วก็ไปเพิ่มแต้มนะล่าสุดก็ต้องเป็นนะครับศูนย์บวกกันกับสาม ก็จะได้สาม สี่ ห้า อ่ะตัวเด่นนะครับก็จะเป็นในที่ในหก สาม หก สี่ หก ห้า ส่วนตัวรองนะครับก็ ติดไว้ใครชอบก็อาจจะเป็นในที่ในสาม สาม สาม สี่ สาม ห้าเนาะอืมเหล็กไม่สวยก็ตัดออกก็ได้เนาะ <laughs> นี่อาจจะเอาหก สาม หก สี่ หก ห้าหรือสาม ห้าก็ได้นะครับ นะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าตรงนี้มันก็มีตัวเดียวนะตำแหน่งตัวเดียวเลยนะครับ อ่ะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเน้นไว้นะฮะจับไว้ซื้อไว้นะครับซึ่งถ้า ดูดูแล้วนี่มันพอจะมาในที่ในบนหรือล่างนะฮะ บนหรือล่างเท่าที่ดูแล้วนี่มันก็ ไปบน ไปบนบนเนาะ แต่บนนี่สูตรดับผมดับสามเด้อทั้งสิบทั้งหน่วยนี่นะครับอ่าถ้าดับบนดับสามก็เหลือหก สี่ หก ห้า สองคู่ เนาะ ล่างล่างได้ไหมเนี่ย ล่างก็ ก็ไม่ดับนะในหก หกดับหลักหน่วยนะครับ หกกับสามนี่ดับหลักหน่วยนะก็อาจจะย้ายไปในหลักสิบ นะถ้าถามผมผมชอบตรงไหนก็ อ่ะหก นะบนแล้วกันนะสามก็ ล่างแล้วกันนะครับเราก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะสลับในนะครับเลขเด่นเลขวิ่งตัวเดียวก็คือหก เด่นหกรองสาม นะครับก็หวังว่าจะเข้าแล้วกันนะปรับมาแบบนี้นะครับเพราะว่าเดิมมันก็ออกวันที่สามสิบนั่นแหละนะครับเนาะสำหรับใน ปีที่แล้วมันมาออกวันที่สองนะสูตรก็เลย ไม่ได้นะจับแบบเดิมไม่ได้นะต้องปรับใหม่นะปกติก็เอาในตรงนี้นะครับเลื่อนไปข้างหน้าอีกนะครับเนาะนี่เดิมเดิมปกติเนี่ยก็เคยใช้นี่อ่ะเนี่ยไล่มาตั้งแต่นู้นนะครับเนาะ ปีหก หกแปดอ่ะปีห้าแปดเนี่ยนะก็ใช้ได้นะครับเนาะ เนี่ยสามคู่นะครับเนี่ยเอาข้างหน้านะมาจับกับข้างหลังในตรงนี้นะครับเนาะสามบวกกันกับเจ็ดเป็นศูนย์เนี่ยมันก็ได้เลขเด่นตัวเดียวนะตัวมาจับก็สามบวกกันกับเจ็ดเป็นศูนย์ หนึ่ง สองนะเพิ่มแต้มไปนี่ก็มา ศูนย์ สอง ถัดมาก็เหมือนกันนะปีห้าเก้าเนี่ย เราข้างหน้าจับตรงท้ายตรงนี้นะครับสี่ได้สี่เนาะเลขเด่นเลขวิ่งตัวเดียวเนี่ยก็สี่ นะครับ อ่าตรงนี้สี่เออเนี่ยศูนย์บวกกันกับหนึ่งนะเพราะว่าต้องเอาตัวติดติดตรงนี้เนาะเลขเด่นตัวเดียว ก็เป็นศูนย์บวกกันกับหนึ่งได้หนึ่งนะเลขเด่นตัวเดียว แล้วก็จับตรงนี้นะครับสามบวกกับหนึ่งเป็นสี่ ห้า หกเพิ่มแต้ม นะครับก็ในงวดนี้ก็มาในที่นะครับ มาแค่เลขเด่นสี่อืม ถัดมานะครับก็เหมือนเดิมนะเนี่ยจับบวกกันก็สาม สี่นี่ก็มา นี่ก็หก เจ็ดก็มา แปด หนึ่งก็มีนะครับ อันนี้ก็เก้านะอืมเข้าแค่เก้า อ่าเข้าไหมเนี่ยเอออันนี้ก็เข้าด้วยนะครับเนี่ย ก็ลองลองใช้แล้วนะครับเนาะมันก็โอเคอยู่นะครับก่อนหน้านี้ที่มันยังออกวันที่สามสิบนะก็บอกว่านะครับที่ผมปรับมาใหม่เนี่ยวันที่สองนะเพราะว่ามันเลื่อนมาออกวันที่สองมันก็ต้องปรับสูตรใหม่เนาะหวังว่าจะใช้ได้แล้วกันนะครับเนาะอ่ะก็ลงให้ได้ดูกันไปแล้วนะหลายๆท่านถามกันเข้ามานะหรือใครอยากได้ในสูตรไหนอีกก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะครับข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับยังไงก็ขอให้เฮงๆปังๆนะฮะโชคดีต้อนรับปีใหม่นะครับเนาะสำหรับในงวดของวันที่สองมกราคมปีหกเก้านะครับเนาะสิ่งไม่ดีก็ขอให้ผ่านพ้นไปในปีหกแปดแล้วกันนะครับปีหกเก้านะครับก็ขอให้สมาชิกทุกๆท่านนะครับพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับเนาะคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองสุขสมหวังนะครับรวยร้อยล้านนะครับรวยเป็นล้านรวยเป็นแสน นะครับสิบล้านร้อยล้านพันล้านนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงแล้วกันนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ